นี่คือปูไข่ดอง ส่วนนี้คือปลาหมึกผัดไข่เค็ม อันนี้คือหมึกไข่นึ่งมะนาวนะฮะ อันนี้จะเป็นยำปูม้าแซ่บนะครับ จริงๆอันนี้ถ้าไปอยู่ร้านอาหารก็ตัวนึงหลายร้อยกุ้งนะครับไซส์ก็ประมาณนี้ กระพงนึ่งมะนาว เลือดกระเซ็นเต็มโต๊ะ อันนี้ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel Laitang ช่องของคนชอบกินนะครับ วันนี้กับการรีวิว real ๆนะฮะกับผมโอนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่โซน My Kitchen ของ Siam Discovery นะครับ ชั้นทางเชื่อมอะสยามเซนก็เดินขึ้นมา สอง ชั้น เออ ชั้น สี่ นะฮะคือโซน My Kitchen เนี่ยจะเป็นโซนที่เรามากินร้านแซลมอนครั้งที่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นร้านอาหารเยอะๆ คือเราจะสามารถสั่งอะไรก็ได้เราเลือกร้านแต่วันนี้เรามากินเป็นบุฟเฟ่ของร้าน mamapan นะครับไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่าจะเป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลนะครับราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกๆนะครับสามารถกินได้ สอง ชั่วโมง วันนี้เรามาเป็นคลิปที่จ่ายเงินกินเองนะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดคือรายชื่อเมนูนะฮะสามารถสั่งของพวกนี้ได้แล้วก็แทนไปเรื่อยๆนะครับกด pause ดูเอาก็ได้ ก็จะเป็นเมนูเป็น à la carte เนี่ยที่เขาจะทำสดตามที่เวลาเราสั่งครับสองอันนี้ดูพร้อมกันไปเลยนะฮะ เนี่ยร้าน mamapan น้ำจะมีน้ำตะไคร้หอมน้ำใบเตยหอมแล้วก็น้ำเปล่าซึ่งรวมอยู่ในนี้แล้วแล้วก็เหมือนกับเขามีโปรโมชั่นด้วยคือถ้ามาครบสี่คนเนี่ยเขาจะฟรีปูไข่ดองหนึ่งตัวเดี๋ยวชิมน้ำก่อนอันนี้เป็นน้ำตะไคร้หอม หวานอ่อนๆแล้วก็มีกลิ่นตะไคร้หอมขึ้นมาน้ำจิ้มซี food ของเขาก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบเด็ดไม่เด็ดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะ อืมเปรี้ยวขึ้นตาเลยแต่ว่ารสชาติเค็มจะเด่นกว่าเปรี้ยวนะครับคือลักษณะโซนเดี๋ยวให้ดูโซนรอบๆนะครับก็จะเป็นนี่วันนี้แขกรับเชิญเรามีหลายคนแต่ยังมาไม่ครบนะฮะก็มีน้องเมย์มีพี่ท็อฟฟี่พี่เบนซ์นะครับแล้วก็นู่นเตอรี่กับสีน้ำนั่นเอง <laughs> เขินเขินนี่คือปูไข่ดองที่เขาเป็นของแถมนะครับควรจะมาครบสี่คนก็จะราดอันนี้มาเราไม่เคยกินเลยนะอันเนี้ยแต่อยากรู้ว่ามันพีคจริงไหมคือปูไข่ดองเขาจะใช้เป็นปูสดอ่า ไม่คาวมากนะ มีกลิ่นคาวปูหอมหอมไข่นิดนึง แล้วก็เป็นรสชาติของน้ำจิ้มที่มันท่วมขึ้นมา ก็โอเคนะ เราว่าเป็นรสชาติที่น่าค้นหา ถือว่าชอบไหม ก็ไม่ถึงต้องว้าวต้องหามากิน แต่ถือว่าโอเคเลย ส่วนนี้คือปลาหมึกผัดไข่เค็มที่หนึ่งก็จานเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็มีของแบบเยอะพอสมควร หอม คือมันมีความสากลิ้นของไข่เค็ม แล้วก็กลิ่นหอมพุ่งขึ้นมา ปลาหมึกมีความกรอบปานกลาง แล้วก็กรอบนุ่มนะครับ รสชาติจะออกไปทางเค็มอ่อนๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าเฮ้ยรสชาติแบบคือความหอมนี่ใช้ได้เลย อันนี้คือปลาหมึกคั่วพริกเกลือนะฮะ คือถามว่าอมน้ำมันมากไหมก็ประมาณหนึ่ง น้ำมันประมาณนึงเลยอะรสชาติเค็มอ่อนๆหอมเนยกระเทียมความหอมแล้วก็ปลาหมึกกรอบใช้ได้แต่ว่ามีความมันๆลิ้นเยอะพอสมควรนะฮะเออนะครับมันคือข้าวผัดกุ้งข้าวผัดที่นี่จะมีข้าวผัดไข่ข้าวผัดกระเทียมข้าวผัดกุ้งข้าวผัดทะเลกุ้งจะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งตรงนี้เราจะไม่แย่งคนอื่นกินกุ้งแต่เราชิมความเป็นข้าวผัดเอานะฮะข้าวก็มีมันเคลือบนะครับแวววาวพอสมควร มีกลิ่นหอมข้าวมีความมีความชุ่มของน้ำมันค่อนข้างเยอะรสชาติจะอ่อนๆเป็นความหอมของข้าวผัดนี่คือกุ้งเนยกระเทียมนะครับหนึ่งที่จะมาสองตัวแบบนี้แต่ว่ากุ้งไซส์ใหญ่มากเลยนะแล้วก็ความกุ้งเนี่ยไม่อมน้ำมันมากนะครับแล้วเราสั่งได้เรื่อยๆไม่อั้นเลยคือถ้าด้วยความคุ้มค่านะดูจากไซส์เนี่ยความคุ้มค่าใช้ได้เลย กุ้งไม่ได้กรอบอ่ะมันมีความเหมือนละลายหายไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราแก้ตัวให้ลองอีกทีนึงถ้าถ้าเป็นความรู้สึกถ้าความรู้สึกเราไม่ผิดคือกุ้งรู้สึกว่าไม่เหมือนไม่ค่อยสดอ่ะมันเหมือนละลายไปเลยนะฮะอันนี้คือหมึกไข่นึ่งมะนาวนะฮะตัวใหญ่มากแล้วก็แบบโหไข่เต็มๆอ่ะตรงเนี้ยโหเยอะมากอ่ะ ปลาหมึกรู้สึกได้ว่าสดของไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ไข่มีความนิ่มๆตัวซีfood จะเป็นอารมณ์เดียวกันหมดเลยนะฮะ จะเป็นเผ็ดเค็มกับเปรี้ยวสูสีกันมากแต่เค็มนำกว่านิดนึงมาแล้วแต่คนชอบเนอะซีfood แต่ส่วนตัวเราจะชอบเปรี้ยวนำอันนี้เป็นปอเปี๊ยะนะฮะหนึ่งที่จะมาเสิร์ฟสองเสิร์ฟแบบนี้ด้านนอกเนี่ยไม่อมน้ำมันมาก โอ้ดูความกรอบเดี๋ยวดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง อืมกรอบข้างในจะเป็นวุ้นเส้นแบบเนี้ยมีสีสีแบบเนี้ยมีความรสชาติหวานๆเท่าที่เห็นเหมือนมีข้าวโพด เป็นเครื่องปอเปี๊ยะค่อนข้างหอมแป้งมีความหนาเสิร์ฟยังร้อนๆอยู่แต่อยู่ในระดับที่กินได้อันนี้จะเป็นยำปูม้าแซ่บนะครับอันนี้จะเป็นมะม่วงมะแล้วก็มาเป็นปูม้าแบบเนี้ยน่าจะเป็นเหมือนปูสด ไม่คาวมีความหวานไม่รู้หวานจากปูหรือหวานจากน้ำจิ้มอ่ะเนื้อเขาอ่ะละลายน้ำแข็งมาได้ดีคือบางที่อ่ะบางที่ละลายน้ำแข็งไม่ดีเวลาเคี้ยวไปมันจะไปเก็บน้ำแข็งแล้วเย็นฟันมากแต่วันนี้มีความไม่ได้เย็นมากแล้วก็เป็นเป็นเนื้อที่นิ่มๆนะครับอันนี้ดูจากเมนูเดาว่าน่าจะเป็นไก่สเต๊ะหรอไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวชิมดูแต่แต่มันคือไก่นะครับก็โอ้ทอดมาคือจริงๆมันวางมาเหมือนแหนมเลยนะนะครับแต่อมน้ำมันแบบน้ำมันเยอะมากเลย มันคือไก่ทอดไก่ทอดธรรมดาเลยแต่เนื้อนุ่มหนังด้านนอกมีความเหนียวเหนียวแข็งๆนิดนึงนี่คือปลากระพงทอดน้ำปลายำมะม่วงยำมะม่วงอยู่ตรงไหนอะเออเนี่ยยำมะม่วงอยู่นี่นี่มันเสิร์ฟมาด้วยกันก็ตัวค่อนข้างใหญ่คนมาประมาณสี่คนขึ้นไปนะครับจะได้กินเมนูที่หลากหลายอันนี้มันมาสักพักหนึ่งแล้วอะจริงๆอันนี้ถ้าไปอยู่ร้านอาหารก็ตัวนึงหลายร้อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนเดี๋ยวมาจานเราชิมเปล่าๆก่อนนะฮะ หอมน้ำปลามากเลยเนื้อนุ่มข้างนอกกรอบแต่ความหอมน้ำปลาเยอะมากผมจิ้มแบบอันนี้ อาหารเสิร์ฟเร็วนะครับมาเร็วถือว่าเร็วเลยแหละ รสชาติไม่ได้เข้มข้นมากหมายถึงตัวน้ำจิ้มนะพอแต่พอจิ้มไปแล้วมันยังทำให้ชูรสชาติของตัวปลากับความหอมได้ดีอยู่ส่วนทะเลเผาเนี่ยเวลาเขามาเขาจะมาเป็นชุดนะฮะชุดหนึ่งเนี่ยคือมันจะมาหมดเลยมีปูหนึ่งกุ้งสองหอยสามแล้วก็สุกของหอยแครงเนี่ยเขาลวกสุกแบบกำลังใช้ได้ทีนี้เราต้องใช้สองมือในการกินทีละอย่างเดี๋ยวเราจะขออนุญาตแกะปกติใช้อะไรส้อมใช่ปะ เขาลวกหอยสุกประมาณไหนอะถือว่ามีเดียมได้ไหมเนี่ยฮะ เลือดกระเซ็นเต็มโต๊ะเนี่ยครับถือว่าหอยแครงตัวค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลย อืมสดกรอบมีความหอมของหอยแครงแต่ไม่คาวมากทีนี้มาดูหอยหวานนะครับไซส์ก็ถือว่าใช้ได้นะมีใหญ่เล็กคละกันไปนะครับแต่เล็กก็ถือว่าใหญ่อยู่ตอนลวกเขาน่าจะใส่ใบพวกนี้มาดับกลิ่นคาวด้วยแน่เลยจริงๆอ่ะเวลาลวกเสร็จมันจะอ้าอยู่หน่อยๆนะจับปุ๊บแล้วก็ดึงแบบนี้ออกมาได้เลยที่นี่ไม่มีไอ้ส่วนน่ากลัวน่ากลัวตรงนี้ เป็นความกรุบกรอบแบบแน่นๆสิ่งที่รู้สึกคือมีความขมเล็กน้อยนะฮะต่อไปอันนี้คือไข่แมงภู่ขออนุญาตใช้มือนะฮะ ความสดถ้าเต็มร้อยให้แปดสิบ เก้าสิบไม่ได้เด้งดึงแต่ไม่ได้ล้วนหายไปเป็นทรายเลยกุ้งนะครับไซส์ก็ประมาณนี้ โอ้มันบนหัวกุ้งถือว่ามีเยอะไหมแบบก็ไม่ได้เยอะมากนะ อืมแต่ก็มีมีบ้างเดี๋ยวเรามาดูกุ้งความสดจากกันตอนแกะนะมีเนื้อติดมาบ้างเล็กน้อยไม่ได้แบบถึงกับสดแบบโอ้ร้านแบบทะเลจ๋าอะไรงั้นแต่ถือว่าก็ประมาณหนึ่งส่วนกลางตัวแกะค่อนข้างง่ายหน่อย โอ้ดึงออกมาได้เลยเหลือหางอยู่ครบ นี่ต้มยำน้ำข้นแปลว่าเขาคงทำไปแล้วประมาณหนึ่งต้มยำน้ำข้นในนี้จะมีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยนะฮะ ร้อนๆความนมเยอะจัดมากรสชาติไม่ได้เปรี้ยวเด่นแต่จะเป็นความนมแล้วก็หวานๆนะครับนี่คือรสชาติน้ำซุปปูนะฮะเวลาแกะปูเขาแกะไงอ่ะตรงนี้เหรอเนี่ยนะนี่นี่พี่แกะตัวนี้เลยเดี๋ยวผมถ่ายโอ้โอ้ โหเทพมากอ่ะนี่คือ how to วิธีแกะปูนะฮะเราก็ให้คนอื่นแกะให้นะฮะ ปูหวานมีเค็มนิดนึงแต่ว่าเนื้อไม่ได้แน่นความสดเหรอ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเพราะเนื้อมันไม่ได้แน่นแล้วแบบกรอบไปเลยรอบนี้เราลองใบเตยบ้างอืมหอมใบเตยแล้วก็รสชาติหวานรสชาติแบบเดียวกันเลยต่างกันแค่กลิ่นแต่เรารู้สึกเราชอบตะไคร้กว่าเพราะตะไคร้เป็นความหอมรู้จักหอมตะไคร้ไหมเออกลิ่นตะไคร้อะไรเราจะให้โอกาสกับกุ้งอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะ ลองกุ้งอันนี้นะฮะ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งว่าสดไหมนะฮะ มีความสดและเนื้อแน่นกว่าตัวแรกเยอะเลย นี่ปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะครับจะต่างกับหมึกผัดไข่เค็มนะเพราะว่า หมึกผัดไข่เค็มเขาจะใส่ไข่เค็มหมึกผัดผงกะหรี่เขาจะใส่ผงกะหรี่ หมึกผัดผงกะหรี่มีความหอมไข่มีกลิ่นผงกะหรี่นิดนึงนะครับแต่มันมันค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นยำทะเลก็จะมีมีหอยมีกุ้งเราชิมรสชาติแล้วกัน รสชาติน้ำยำอ่ะเหมือนกินยำหมูยอสมัยเด็กๆอ่ะหวานนำแล้วก็หอมๆแล้วก็เปรี้ยวตามมาน้อยหน่อยมันจะไม่ใช่รสชาติเดียวกับน้ำจิ้มเออคือรสชาติมันจะไม่ได้จัดเท่ากับน้ำจิ้มนะครับอันนี้ปูนิ่มผัดพริกไทยดำก็มาเป็นแบบนี้คือถ้ามาหลายคนเราว่าคุ้มร้านเนี้ยเพราะว่ามันสั่งได้ไม่อั้นอ่ะแล้วที่ยิ่งสำคัญเวลามาหลายคนอ่ะมันได้กินหลากหลายขออนุญาตนะครับโอ้อุ่นอยู่ รสชาติผัดพริกไทยดำคล้ายๆเราไปกินตามร้านอาหารจีนอ่ะมีความมันนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมๆฉุนๆพริกไทยดำขึ้นมานิดนึงมีรสชาติหวานปนเค็มที่ใกล้เคียงกันมากบางเมนูเราขออนุญาตใช้มือนะแต่เราก็เช็ดมือทุกอันเลยนี่คือทะเลผัดฉ่านะฮะ ผัดฉ่ารสชาติอ่อนๆมีความหอมพริกไทยเม็ดๆรสชาติเผ็ดในลำคอนิดหน่อยรสอื่นจะอ่อนๆนี่คือกะหล่ำทอดน้ำปลา ไม่เข้าใจว่าทำไมคนชอบกินโอเค texture ก็มีกรุบๆมันหอมน้ำปลาเออรสชาติมันกลมกล่อมมันไม่ได้เค็มมากเออรู้แล้วทำไมคนชอบกินอันนี้คือกุ้งสะเต๊ะขออนุญาตพี่ทอฟฟี่ขโมยกินหนึ่งตัว แต่อย่างที่บอกความสดของกุ้งเนี่ยที่จริงๆให้ถ้าโดยรวมเฉลี่ย เอเวอเรส อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องความสดและกรอบจะอยู่ประมาณนั้นแต่ว่ารสชาติของสเต๊ะเนี่ยหวานนำมีความหอมของถั่วเข้ามา แต่เราว่าดีอะรสชาติของน้ำติดใจปูดองซะแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอาชิ้นเดียวแหละแล้วเดี๋ยวพี่เอาไปเลยผมเอาไหนดีอะอันนี้ก็แล้วกัน ปูดองมันเออมันมีความกลมกล่อมในตัวของมันเองว่ะเออเริ่มรู้สึกค่อนข้างชอบปูดองเป็นครั้งแรกที่กินนะเขารีวิวกันจนหายฮิตไปนานแล้วเนี่ยหมึกคั่วพริกเกลือก็ใช้ได้นะ นี่เป็นข้าวผัดกระเทียมน่าจะเหมือนข้าวผัดอันอื่นนะ อืมมันคือข้าวผัดอันอื่นที่ไม่มีอะไรโปะข้างบนอันนี้น่าจะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นอบหม้อดินเหรอกุ้งอบวุ้นเส้นแหละหุ้ยเปิดฝามาหอมมากเลยอ่ะ โอ้หอมหอมหอม วุ้นเส้นจะมีความเหนียวนุ่มรสชาติจะหอมแล้วก็เป็นรสชาติอ่อนๆของเคยกินกุ้งอบวุ้นเส้นไหมเออมันจะเป็นรสชาติโทนนั้นนะคล้ายๆกลิ่นซีอิ๊วอ่ะอันนี้คือกระพงนึ่งมะนาว รสชาติอ่อนๆไม่ได้จัดมากเนื้อปลาค่อนข้างแน่นรสชาติของปลานึ่งมะนาวไม่ได้แซ่บมากนะครับคือถ้ามาแค่คนเดียวเนี่ยกินไม่ไม่ไหวอะแน่นอนอะกับเมนูเยอะขนาดเนี้ยถ้ามากันเยอะๆกินคนละคำสองคำอันนี้เป็นปลากระพงสามรส มันมีความหอมคนละโทนกับอย่างอื่นเลยนะแล้วก็มีความหวาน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 ข้นๆน่ะนะครับหอยอะเวลาเขาลวกมาต้องรีบกินนะอย่าปล่อยให้มันไว้นานไม่งั้นมันจะมีกลิ่นยังไงไม่รู้อะ แต่ถ้าลวกมาก็กินเลยไม่เป็นไรจริงๆร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่มีเมนูหลากหลายนะครับเราจะมาปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยก็สรุปนะครับของหวานเนี่ยจริงๆเขามีข้าวเหนียวมะม่วงกับเฉาก๊วยน้ำตาลทรายแดงนะฮะแต่ว่าเราก็ขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะมีของหวานสองอย่างก็น่าเป็นปกติแหละส่วนความสดของอาหารเนี่ยปลาหมึกถือว่าใช้ได้อย่างอื่นนะถือว่ากลางๆนะฮะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างไม่สดกับสด <laughs> คือไม่ได้ถึงกับพีคนะครับคนหนึ่งเนี่ยประมาณห้าร้อยแปดสิบกว่าเน็ตนะครับไม่มีส่วนลดคู่กับวิสการ์ดอะไรไม่มีนะครับไม่ไม่ร่วมนะฮะถ้าร่วมจะเป็น à la carte ปกติดังนั้นเนี่ยจริงๆถ้าสมมุติวัตถุดิบเกรดเดียวกันนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำเป็น à la carte เท่าไหร่ก็มากินเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยแหละห้าร้อยกว่าบาทแต่ว่าได้ได้กินเยอะผมแนะนำว่าควรรวมมากินเนี่ยประมาณสี่คนขึ้นไปก็จะได้กินเมนูที่ค่อนข้างหลากหลายไม่งั้นเนี่ยก็ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะกินได้แค่คนละไม่กี่เมนูก็จะอิ่มเร็วรับบัตรเครดิตเงินสดเท่ากันนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับมันจะเป็นบุฟเฟ่ต์ à la carte ที่ได้เมนูความไทยๆความหลากหลายของเมนูก็ถือว่าปานกลางไม่ได้เยอะมาก บรรยากาศที่นั่งถือว่าดีค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็น ถ้านั่งริมกระจกก็จะได้เห็นวิวข้างนอกนะฮะก็ last order สามทุ่มครึ่งสามารถนั่งได้ถึงสามทุ่มห้าสิบ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เราจบไปที่เท่านี้ละกันก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นทางเลือกสำหรับบุฟเฟ่อาหารทะเลที่เป็น à la carte ก็เดินทางง่ายอยู่ติดรถไฟฟ้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเอาไว้อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยถ้าอยากเจอกันทุกๆคลิปพบกับการรีวิวเรียวๆที่ไหนก็ได้ที่เราอยากกินแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ วันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งนะ